เราลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่3-3นะครับ3-3เนี่ยเขาบอกว่า DC voltmeter ที่ทำมีค่ากระแสที่ทำให้เข็มเต็มสเกลเขาบอกกระแสที่ทำให้เข็มเต็มสเกลก็คือ IFSD นะครับ เท่ากับ 50 ไมโครแอมป์นะครับ 50 ไมโคร มีความต้านทานของ moving coil ก็คือ RM นะครับ 200 โอห์มนะครับ 200 โอห์ม ถ้าต้องการขยายย่านวัดให้เป็น 5 โวลต์นะครับ ต้องการย่านวัดเป็น 5 โวลต์นี่เรามี moving coil อยู่แบบนี้นะครับ ความต้านทานตรงนี้มันมีค่าเท่ากับ 200 โอห์มนะครับนะมิเตอร์เป็นอย่างนี้ตอนแรกนะครับเขาบอกกระแสที่ทำให้เข็มเต็มสเกลกระแสทั้งหมดตรงนี้นะครับ IFSD มีค่าเท่ากับ 50 ไมโครแอมป์นะครับเขาบอกต้องการให้มันวัดได้นะครับ 5 โวลต์นั่นก็หมายความว่าเดิมมันวัดไม่ได้แล้วครับ เราก็ต้องขยายออกไปนะครับ ขยายออกมาอย่างนี้ก็จะได้ย่าน 5 โวลต์ที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันทั้งหมดตรงนี้ UT ตรงนี้ก็เท่ากับ 5 โวลต์หรือ U เย U ของย่านวัดนะครับค่อยหาว่า R ตัวเนี้ยที่จะใส่เข้าไปเนี่ยต้องใส่เข้าไปเท่าไหร่นะครับ เพื่อจะวัดให้ได้ 5 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มทำนะครับเขาให้กระแสเต็มสเกลมาเราบอกว่ากระแสเต็มสเกล S เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเศษ 1 ส่วน IFSD นะครับ มันก็คือเศษ 1 ส่วนด้วย 50 ไมโครนะครับ ซึ่งหาออกมาได้นะครับเป็น 20 K โอห์มต่อโวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหาความต้านทานทั้งหมดนะครับ ความต้านทานทั้งหมดเนี่ยของย่านวัด RT หรือ R range เนี่ยก็จะมีค่าถ้าตามรูปนี้ก็คือ RM ถูกไหมครับ บวกกับ RS นะครับ เป็น RSC แล้วกันนะครับ เป็น RSC นะครับ ซึ่งเราต้องการตัวนี้เราก็ย้ายสมการ RSC นะครับ RSC ก็จะมีค่าเท่ากับ RT ลบด้วยนะครับ ลบด้วยครับ RM นะครับ R ของมิเตอร์ RT หายังไงครับ เราบอกว่าถ้าดูตามนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือ RT อันนี้คือ UT เพราะฉะนั้นจะหา RT มันก็ต้องเอาความไวถูกไหมครับ คูณกับแรงดันย่านวัด ก็ S คูณด้วยแรงดันของย่านวัดนะครับ หรือ UT หรือ U range ก็ได้นะครับ U ของย่านวัดนะครับ ลบด้วย RM นะครับ ความไวเรามีค่าเท่ากับ 20 K โอห์มนะครับ 20 K โอห์มต่อโวลต์นะครับ แล้วก็คูณกับแรงดันเราต้องการ 5 โวลต์เราก็ใส่เป็น 5 โวลต์นะครับ ลบด้วย RM 200 โอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมา 99.8 K โอห์มนะครับ เราก็ตอบ อันนี้เราคำนวณโดยใช้ความไวของมิเตอร์นะครับ